สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้ครอบครัวหัวใจจะพาไปกินของอร่อยทะเลบางแสนนะจ๊ะ นี่ข้าวผัดจานเบ้อเริ่ม ปูแกะแล้วด้วย โอ้มีแมงวันมาตอมด้วย ไล่มันไปก่อน ปิ้งมันหายไปแล้ว อันนี้ตำปูม้านะคะ แสนอร่อย กุ้งเผา น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ อันนี้ก็ปลาหมึก น้ำจิ้มรสเด็ดเด็ดอันนี้ยำไข่แมงดาของชอบของโปรดของลูกชายค่ะ ยกไปไว้ตรงหน้าเลยนะคะ อันนี้ กินคนเดียวหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ให้คนอื่นกินด้วยเลยยกไว้ที่หน้าตัวเองนะ เนี่ยแหละค่ะ ของอร่อยบางแสน เขาชอบที่สุดในโลกเลยยำไข่แมงดา รอบนี้คงจะเป็น2จานนะคะ นี่ของลูกสาวก็โน่นละค่ะ เฟรนช์ฟรายอะไรก็ไม่รู้ ราดชีสราดอะไรก็ไม่รู้ของเขาของเด็กๆไม่กินกันแล้วอร่อยที่สุดเลย ทำไมมันอร่อยขนาดนี้เนี่ย ว้าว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 เนี่ยแหละความสุขของลูก ครอบครัวหัวใจเดินสายกิน กินจนไม่รู้จะกินยังไงแล้วกินตั้งแต่ไปจนกลับแล้วค่ะเนี่ย ดูแล้วก็ กินตั้งแต่ไปจนกลับเนี่ยลูกสาว โอ้ยดูดูดูลูกสาว ชอบเหลือเกิน ค่ะ ถ้าใครไปเที่ยวบางแสนก็ลองแวะไปชิมดูนะคะ อร่อยที่สุดเลยค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ